ทำไมไม่มีใครแต่งเลยไม่มีใครแต่งไม่เห็นเหมือนปีต้นปีที่แล้วเลย
เธอเห็นหน้า พี่กิ้งยังเห็นหน้าพี่กิ้งยัง
เห็นแล้วแต่ทำไมไม่มีใครแต่งเลยมีเก๊กับยาย่าหญิงได้ยังไง
แล้วความคิดใคร อันเนี้ยความคิดใคร
กู
ใช่ โทรมาเมื่อไลน์มาเมื่อวานแม่ หนูอยากแต่ง Sleeping Beauty แต่แต่งคนเดียวมันจะแบบ
เหงา
เหงา
แล้วตอนเนี้ย
ไม่ตอนแรกก็ทักเธอว่าเกสเธออย่ายอมนะ
ไหนแม่จะเป็น Maleficent แล้ว
แต่ละคนเขาแบบเต็มเต็มกันมา
ใช
พ่อเกสมาถึงโอเคก็ไม่ไปทักแล้ว
จริงก็ปีแรกทุกคนจัดเต็มอ่ะ
คือวันเนี้ยก็คือนอนบูธต่อมไปเลย
ใช่ไม่พรุ่งนี้ตื่น7 โมงไงเรียนอาจารย์มาศ8
เออ
โมง แล้วก็นอนชุดนี้เลย
attendance หรือยัง
เธอจะกลัวอะไร
ไม่รอด ตอนแรกก็เข่ามันก็จะแบบ
ไม่ใหญ่เท่านี้ ตอนแรกเขาไม่ยาวเท่านี้
แต่
เมื่อเช้าสอบวิชาอียาวขึ้นมาเลย ยาวขึ้นมาเลย
เป็นสองเข่าที่งอกจากธรรมชาติ
สด
และเร็วมาก
ๆ ใช่
และคาดว่าจะไม่หยุดงอกไปเรื่อย
งอกไปเรื่อยๆ จะบอกว่าวันนี้แต่งมาในธีม Maleficent
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอพูดอะไรแบบ Maleficent นิดนึง
เอาขอแบบคมๆเฉียบๆเอาให้จี๊ดเอาให้จึ๊ก
คมๆเลยนะ และในวันนี้ที่ฉันได้มา ฉันขอให้คนที่ออกข้อสอบอี จงโดนเข็มปักด้ายทิ่มแทง แล้วสลบสลายอย่าได้ตรวจข้อสอบในคืนนี้เลย ฉันอายมากฉันพูดเลยตรงนี้ ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ตรวจข้อสอบพวกเราด้วยสำหรับรุ่น13ขอบคุณค่ะ
มันจะแบบว่ามันจะว่างๆเปล่าๆนิดนึงมันจะสบาย
มันจะโล่งๆมันจะแบบ
มันจะสบายๆอาจารย์จะไม่ปวดหัวเลย
หรือว่ามันจะ abstract หน่อยในคำพูดในการพิมพ์มันจะแบบ
อาจจะมีการแบบอาจารย์ขาอันนี้หนูไม่ได้อาจจะมีความในใจซะเยอะนิดนึง
บางอันอาจจะเป็นคำถามนั่นแหละมันเป็นคำตอบด้วยซ้ำ
ใช่ เขาปีคำถามมาแล้วก็อะไรไปเลย
อะไร แบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อยากให้อาจารย์เตรียมใจนิดนึงนะคะก็
ถูกต้อง
อ่ะอยู่เลยละกันเนี่ยช่วยกันร้อง
เธอโต๊ะข้างในมันไม่พอหรอ
เจ้าหญิงนิทราและมาลีฟิเซนต์และสกอยหนีแม่มาเที่ยว
แต่เราเลือกที่จะอยู่ข้างนอก เราเลือกที่จะไม่เข้าข้างใน
ขอถามคำเดียว โอ้ย อีกี้ใช่ไหมเป็นอีกี้เหรอ
สอบก็จะตายห่าอยู่แล้ว ไม่แต่งขนาดนี้เข้า ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัว ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน มอบเพลงนี้นะคะให้กับวิชา E ของเรา E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ Easy โล่งๆสบายสบายวันนี้นะคะพวกเรา ไม่ต้องแปลกใจกับกระดาษคำตอบเลย ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน ไมเกรน จะแตกแล้วปวดหัว พบว่าเราแต่งแรงที่สุดแล้วก็แต่งเกินไปจริงๆ ไม่เกินแต่ทำเกิน ได้แบบนี้จังเลย วันนี้นะคะเพลงที่จะมาร้องนะคะเป็นเพลงที่กลั่นมาจากความรู้สึกของพวกเรารุ่น 13 เลยนะคะเพลงนี้เราอยากจะมอบให้กับคณาจารย์ของเราทุกคนที่ประสิทธิ์ประสาททั้งความรู้และความรักให้กับเราในวันนี้นะคะ
อยากมอบให้ท่านไหนเป็นพิเศษเลยไหม
โอ้เหมือนจะเป็นเสื้อสีฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าประสิทธิ์ประสาทเลยนะคะ ความรักความรู้และความนั่นแหละคือความ
กดดัน ก็พูดอีกก็ถูกอีก ทั้งความรักความรู้เลยประสิทธิ์เป็นให้ประสิทธิ์เป็นเรื่องของอาจารย์แต่ให้ประสาทเป็นเรื่องของ ปวดหัว ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน มอบเพลงนี้นะคะให้กับวิชา E ของเรา E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ Easy โล่งๆสบายสบายวันนี้นะคะพวกเรา ไม่ต้องแปลกใจกับกระดาษคำตอบเลย ของพวกเรารุ่น 13 เลยนะคะเพลงนี้เราอยากจะมอบให้กับคณาจารย์ของเราทุกคนที่ประสิทธิ์ประสาททั้งความรู้และความรักให้กับเราในวันนี้นะคะ
อยากมอบให้ท่านไหนเป็นพิเศษเลยไหม
โอ้เหมือนจะเป็นเสื้อสีฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
ความเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าประสิทธิ์ประสาทเลยนะคะ ความรักความรู้และความนั่นแหละคือความ
กดดัน ก็พูดอีกก็ถูกอีกนะคะ Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, 'cause tonight I go crazy. All you gotta do is just meet me at แดงแล้วปวดหัว จริงก็จริงอาจารย์มากเลยนะคะ ไมเกรนจะแดงแล้วปวดหัวเหลือเกิน ไมเกรนจะแดงแล้วปวดหัว ไมเกรนจะแดงแล้วปวดหั เหลือเกิน มอบเพลงนี้นะคะ ให้กับวิชา E ของเรา E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ Easy โล่งๆสบายสบาย ในคืนที่ร้อนหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ มีแต่คืนที่ใจ ฉันเองที่ใจร้อนรน ไม่พ้นนั้นยิ่งไม่วัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีวิ่งข้างในนิยาย ให้สนใจ ยอมบอกใจทั้งใจให้ฉัน แต่หากเธอ ยังดื้อดึง ทำกัดคืนฉันคงต้องใช้พลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อย หากยอมเป็นคู่ใจจะเอาอะไรก็ว่ามา ไม่กวาดไปหาพาไปไกลๆไปแต่ให้ถึงตื่นจะเอาขาไปไว้อย่าห่วงแต่ฉันจะดูแลเธอเอง อาจารย์เสียงดีมาก อาจารย์เสียงดีมาก Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, tonight, go crazy. All you gotta do is meet me at back.
ใจจะเอาอะไรก็ว่ามา ไปหา พาไปด้วยกันไปไปให้ถึงจะเอาหาให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉัน
อธิการสวยมาก นี่พี่ค่ะ น้องค่ะ
มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์เป็นในนิยาย จะเสกเธอ ให้เข้าใจ ยอมบอกใจทั้งใจของฉัน เธอ ยังดื้อดึง จำกัดคืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง
ให้บอกฉันบอกว่ารักสักหน่อย ถ้าเธอไม่ว่าใจจะเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาไปด้วยกัน ไปไปให้ทั้งคืนจะเกาเท้าให้ทุกวัน อย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
นี่ร้องเพลงแล้วเหรอ
อันนี้ เป็นเพลงที่แบบว่า
ฉันนึกว่าเธอออกมาบ่น
เป็นเพลงที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกแบบ จุกๆข้างในเลยค่ะ ที่มันแบบ
หลังจากสอบเสร็จคิดเนื้อได้ทันที
แต่ว่าตอนแรกเป็นเพลงอื่นแต่พอสอบเสร็จกูร้องเพลงนี้แหละ
น้องเกรซอย่างนี้จะบอกว่า เพื่อนพี่ที่อยู่รุ่น 12 บอกว่า แค่จะแดกเหรอ พวกกูแดกไปนานแล้ว ตอนนี้โซดามี 24 เม็ดยังเอาไม่อยู่เลย
อุ้ยตายแล้ว ของเราน่าจะต้องแบบอมไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ คือแบบเหมือนจะกลืนไม่ได้เลยทีเดียวเอาต่อไปเป็นเพลงสนุกสนุกกันบ้าง อยากขอเสียงรุ่น 13 หน่อยได้ไหม ขอคุณรับข้างหน้าหน่อยได้ไหม แดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัว
คนนี้ค่ะทำให้เกิดไมเกรนนะคะคนนี้นะคะ
ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน มอบเพลงนี้นะคะ ให้กับวิชา E ของเรา E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ
อีอะไรคะ
E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ Easy โล่งๆสบายสบายวันนี้นะคะพวกเรา ไม่ต้องแปลกใจกับกระดาษคำตอบเลย ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิ ไมเกรนจะแดกเหล้าปวดหัว คุณแม่ก็รับบทแม่เลี้ยง
ก็ต้องเป็น Maleficent
ตอนแรกก็เข่ามันก็จะแบบ
ไม่ใหญ่เท่านี้ ตอนแรกเขาไม่ยาวเท่านี้
แต่
เมื่อเช้าสอบวิชาอียาวขึ้นมาเลย ยาวขึ้นมาเลย
เป็นศอกเข่าที่งอกจากธรรมชาติ
สุด
และเร็วมาก
ๆ ใช่
และคาดว่าจะไม่หยุดงอกไปเรื่อย
งอกไปเรื่อยๆ จะบอกว่า วันนี้แต่งมาในธีม Maleficent
ๆ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอพูดอะไรแบบ Maleficent นิดนึง
เอาขอแบบคมๆเฉียบๆ
คมๆเลยนะ
เอาให้จี๊ดเอาให้จึ๊ก
แล้วในวันนี้ที่ฉันได้มา ฉันขอให้คนที่ออกข้อสอบ E จงโดนเข็มปั่นด้ายทิ่มแทง แล้วสลบสลายอย่าได้ตรวจข้อสอบในคืนนี้เลย ฉันอายมากฉันพูดเลยตรงนี้ ขอเป็นกำลังใจ
ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน มอบเพลงนี้นะคะ ให้กับวิชา E ของเรา E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ Easy All you gotta do is just meet me at the Whatever is whatever you like. Turning this into a club. Dream dance floor, free party all night. Come on, baby girl, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, get tonight, go crazy. All you gotta do is just meet me at the
อาจารย์เสียงดีมาก อาจารย์เสียงดีมาก
จะหากฉันมีเวทมนต์เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย จะหากฉันมีเวทมนต์เป็นแม่มดมี
โอ๊ย ใครคะเนี่ย
ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกินไมเกรน จะแดกแล้วปวดหัว ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือ
ไม่กินโซดามิ้นท์เธอก็เป็นไมเกรนนี้แหละ
โอ๊ยตายแล้ว
นี่ร้องเพลงแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ อันนี้เป็น
ฉันนึกว่า
เพลงที่ อยากให้ทุกคนช่วยร้องได้นะคะ ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัว สิ่งก็ดีให้อาจารย์มากเลยนะคะ ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัว ไมเกรนจะแดกแล้วปวดหัวเหลือเกิน มอบเพลงนี้นะคะให้กับวิชา E ของเรา E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ E ที่ย่อมาจาก E อะไรคะ Easy ลงลง นี้เราอยากจะมอบให้กับคณาจารย์ของเราทุกคน ที่ประสิทธิ์ประสาททั้งความรู้และความรักให้กับเราในวันนี้นะคะ
อยากมอบให้ท่านไหนเป็นพิเศษเลยไหม
โอ้เหมือนจะเป็นเสื้อสีฟ้าๆอย่างเงี้ยค่ะ
ความเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่าประสิทธิ์ประสาทเลยนะคะ
พิเศษ เลยค่ะ
ความรักความรู้และความนั่นแหละคือความกดดัน
ก็พูดอีกก็ถูกอีกนะคะ ทั้งความรักความรู้เลยประสิทธิ์เป็นให้ประสิทธิ์เป็นเรื่องของอาจารย์แต่ให้ประสาทเป็นเรื่องของเรา ถูกต้องค่ะมาเลยค่ะบทเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงสบายๆนะคะ
Action action
คนหนึ่งอะ Sleepy Beauty โอเคนะ เข้าธีมนะ แต่อีกคนหนึ่งคือ แม่เลี้ยงต้องมาด้วยกัน
ใจจะเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาไปไกลไกล ไปแต่ทุกคืนจะเอาพาไปทุกวันอย่าห่วงเลยเพราะฉันจะดูแลเธอเอง อาจารย์เสียงดีมาก
คมๆเลยนะ
เอาให้จี๊ดเอาให้จึ๊ก
และในวันนี้ที่ฉันได้มา ฉันขอให้คนที่ออกข้อสอบ E จงโดนเข็มปักด้ายทิ่มแทง แล้วสลบสลายอย่าได้ตรวจข้อสอบในคืนนี้เลย ฉันอายมากฉันพูดเลย ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ตรวจข้อสอบพวกเราด้วยสำหรับรุ่น 13 ขอบคุณค่ะ
มันจะแบบว่ามันจะว่างๆเปล่าๆนิดนึง
มันจะโล่งๆมันจะแบบ
มันจะสบายๆอาจารย์จะไม่ปวดหัวเลย
หรือว่ามันจะ abstract หน่อยในคำพูดในการพิมพ์มันจะแบบ
ใช่ อาจจะ เต้นไปก่อนเต้นไปก่อน มาแน่มาแน่ น้องเก่งเก่ง start up
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, 'cause tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at back.